เหมือนตอนเครื่องบินมันกำลังบินขึ้นไป เธอรู้ไหม ในใจของฉันกลัวจะตาย โอ้ ขอเพียงเธอคอยจับมือฉันกุมเอาไว้ อบอุ่นใจ ไม่กลัวสิ่งใดเมื่อฉันมีเธอ คนอย่างฉันนั้นเกิดมาแบบนี้ เกิดมาแบบนี้ คนอย่างฉันนั้นมันก็แปลกดี มันก็แปลกดี Like the way she look it at me look it at me ฉันคงไม่กล้ากินตอนอยู่บนเครื่องต่อให้แจกฟรี แจกฟรี ฉันจองทุกส่วนรอบตัวทุกทีนั้นมีแค่เพียงเรา และเธอบอกกับฉันความกลัวความกลัวนั้นเป็นแค่เพียงเงา ฉันใช้เวลาไตร่ตรองก่อนลองไม่ใช่แค่เพียงเดา ไม่เหมือนใครเขาที่มั่นใจ ติดมันตรงที่ฉันนั้นไม่ทันสมัย ไม่เคยเข้าใจข้าวของเครื่องใช้ และกลัวความสูงนี่จะได้เรื่องไหม แต่เธอก็ไม่เคยเห็นเป็นเรื่องใหญ่ เหมือนตอนเครื่องบินมันกำลังบินขึ้นไป เธอรู้ไหม ในใจของฉันกลัวจะตาย ขอเพียงเธอคอยจับมือฉันกุมเอาไว้ อบอุ่นใจ ไม่กลัวสิ่งใดเมื่อฉันมีเธอ คนอย่างฉันทุกวันก็อย่างเดิม มันก็อย่างเดิน เดินสับสนกับคนบนทางเดิน คนบนทางเดินจนวันที่ฉันได้พบคนอย่างเธอ เจอคนอย่างเธอและเธอได้เข้ามาทำให้ชีวิตไม่เป็นอย่างเคย อย่างเคย ฉันไม่ได้เจ๋งอะไรอย่าฟังที่ใครเขาพูดกัน ฉันเพียงต้องการให้เธอนั้นคอยกุมมือฉันทุกวัน ถ้อยคำที่เธอบอกรักยังคงจดจำได้ทุกคำ อย่าได้ยินมันซ้ำสักครั้งหนึ่ง ติดมันตรงที่ฉันนั้นไม่ทันสมัย ไม่เคยเข้าใจข้าวของเครื่องใช้ และกลัวความสูงนี่จะได้เรื่องไหม และเธอก็ไม่เคยเห็นเป็นเรื่องใหญ่ เหมือนตอนเครื่องบินมันกำลังบินขึ้นไป เธอรู้ไหม ในใจของฉันกลัวจะตาย ขอเพียงเธอคอยจับมือฉันกุมเอาไว้ อบอุ่นใจ ไม่กลัวสิ่งใดเมื่อฉันมีเธอ เหมือนตอนเครื่องบินมันกำลังบินขึ้นไป เธอรู้ไหม ในใจของฉันกลัวจะตาย ขอเพียงเธอคอยจับมือฉันกุมเอาไว้ อบอุ่นใจ ไม่กลัวสิ่งใดเมื่อฉันมีเธอ อบอุ่นใจ ไม่กลัวสิ่งใดเมื่อฉันมีเธอ มองเธอไม่เห็นเดือน มองเธอไม่เห็นดาว แต่อบอุ่นเจ้าใจ Girl you make me smile และเมื่อไรที่กลัว ตื่นตระหนกทุกคราว แค่จับมือฉันไว้ Girl you make me proud oh oh oh
อยาก
ผมครับ